สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy Listening ขออภัยที่ลงคลิปช้าค่ะ ช่วงปลายเดือนแอดต้องเข้าห้องประชุม และงานประจำจะค่อนข้างยุ่งเลยไม่ได้ลงขออภัยอีกครั้งค่ะ บทที่ 681 ขึ้นฝั่งไม่ได้อีกปีครึ่ง2 ปี มองเรือที่เข้ามาใกล้ยิ่งขึ้นเรื่อยๆเย่เชียนนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหมุนตัวกลับเข้าไปในห้องพักบนเรือหยิบหน้ากากหนังคนที่ชายชราให้มาสวมใส่ ภาพสะท้อนในกระจกทองเหลืองเผยให้เห็นใบหน้าที่สวยงามเหลือเชื่อ นางยกมือขึ้นลูบคลำถึงแม้ก่อนหน้านี้นางจะเคยเห็นสาวสวยมาไม่น้อย ก็ยังสู้รูปโฉมบนใบหน้านี้ไม่ได้เลย เมื่อตอนเด็กๆโครงหน้าอ่อนช้อยงดงามอย่างยิ่ง นางก็รู้แล้วว่าพอโตขึ้นต้องสวยเลอค่าแน่นอน แต่หน้าตาตอนนี้กลับเกินกว่าที่นางคาดเอาไว้ ไม่รู้ว่าพอท่านพ่อเห็นแล้วจะจำนางออกหรือเปล่านะ ลิงน้อยยืนหนุนคางอยู่ข้างๆตาจ้องมองคนตรงหน้าอย่างเหม่อลอยท่าทางเคลิ้มจนลืมตัว แต่พอเย่เชียนนิ่งสวมหน้ากากหนังคนเข้าไป ใบหน้าของลิงน้อยก็พลันหงอยลงในทันทีมันไม่พอใจส่งเสียงจี๊ดจี๊ดออกมา ใจคนอำมหิตผู้หญิงสวยโดดเดี่ยวคนเดียวต้องระวังให้มากหน่อยแม้แต่ตัวเย่เชียนนิ่งเองก็ยังรู้สึกเขินเขินดูเหมือนจะหลงตัวเองไปหน่อยแล้ว หึมลิงน้อยพอไม่ได้เห็นใบหน้าที่ชื่นตาชื่นใจนั่นอีกก็งอนใส่ อย่างงอนหน้าพอขึ้นฝั่งแล้วพวกเราก็จะไม่ใส่ของนี่อีกแล้วเย่เชียนนิ่งมองใบหน้าที่ปรากฏในกระจกทองเหลืองอีกอย่างหน้าข้าก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะเนี่ย ดูเหมือนจะอายุ 16-17 ปีนอกจากผิวจะคล้ำแล้วก็ยังมีโครงหน้าที่คมคายอยู่ดีจริงหรือข้ายังกลัวเลยว่าถ้าใส่นานๆน่าจะร้อนจนขึ้นสิวอีก พอลิงน้อยได้ยินดังนั้นก็กระโดดโลดเต้นจิตตาดเย่เชียนนิ่งเห็นท่าทีแบบนั้นก็หัวเราะไม่ได้โมง่ายหายเร็วสุดท้ายก็ได้เท่านี้แหละ เฮ้บนเรือมีคนไหมเสียงดังมาจากข้างนอกเย่เชียนนิ่งลุกขึ้นจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนจะเดินออกมาจากห้องพักบนเรือเรือลำใหญ่ขนาดมหึมาค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ห่างจากเรือเล็กของนางราว20 เมตร ผู้คนมากมายพากันก้มตัวมองลงมาจากราวกั้นดาดฟ้าเรือลำใหญ่พอเห็นมีคนเดินออกมาก็ตื่นเต้นกันใหญ่มีคนมีคนจริงๆด้วยรอดแล้วรอดแล้วผู้คนบนเรือพากันโห่ร้องยินดีเงียบหน่อยหัวทู่ตะโกนเสียงดังเสียงโห่ร้องพลันเบาลงเจียงเฉินอี้เห็นบนเรือมีเพียงสาวน้อยคนเดียวเดินออกมาก็รู้สึกแปลกใจสายตากวาดมองไปทั่วเรือ น้องสาวคนถือท้ายเรือของเจ้าอยู่ไหนหัวเฟิ่งมองสาวน้อยแล้วตะโกนเสียงดัง เย่เชียนนิ่งกวาดสายตามองค์ผ่านทุกคนเก็บสีหน้าของพวกเขาได้ครบถ้วนที่แท้ก็เป็นกลุ่มคนที่หลงทางนี่เอง นางเงยหน้ามองสัญลักษณ์บนเรือใหญ่ตระกูลหั่วนางห่างเหินจากแผ่นดินไปนานเกินไปไม่รู้แล้วว่าหั่วนี่เป็นตระกูลใหญ่ตระกูลไหน น้องสาวอย่ากลัวนะพวกเราไม่ใช่คนเลวเห็นนางเงียบหัวเฟิ่งก็ตะโกนอีกครั้งเย่เชียนนิ่งมองไปที่ตัวหัวทู่ดูท่าเขาจะเป็นผู้นำบนเรือลำนี้แต่หน้าตาดูไม่ใช่คนดีเอาเสียเลย เฮาลี่หรานมองไปรอบๆหรือว่าจะเป็นใบ้หัวเฟิ่งพอได้ยินก็มองไปที่สาวน้อยบนดาดฟ้านางจ้องมองเรือใหญ่ของพวกเขาในใจคิดว่าอาจจะตกใจกลัว น้องสาวพวกเราไม่ใช่คนร้ายแค่อยากจะถามทางเฉยๆว่าข้างหน้านี่แล่นไปอีกนานแค่ไหนจะขึ้นฝั่งได้น้ำเสียงของหัวทู่หยาบกระด้าง แต่ก็อ่อนลงมาสักหน่อยได้ยินดังนั้นเย่เชียนนิ่งรู้สึกอยากหัวเราะข้างหน้าอีกนานแค่ไหนถึงจะถึงฝั่ง ถึงแม้จะไม่มีพายุร้ายแต่เรือลำนี้ถ้าแล่นตามทิศทางปัจจุบันต่อให้ไปอีกปีครึ่ง2 ปีก็ยังไม่ถึงฝั่งหรอกทะเลนั้นไร้ขอบเขต หรือจะเป็นใบ้จริงๆหัวทู่สงสัย ท่านลุงรองท่านอย่าเสียเวลาคุยกับนางเลยบนเรือนางต้องมีน้ำจืดกับอาหารแน่ๆเฮาลี่หรานไม่ได้กินน้ำอิ่มท้องมาหลายวันแล้วเสียงพูดแห้งแตกจนแทบจะมีควันลอยออกมานางเลยหมดความอดทน หัวทู่คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วหันไปมองเย่เชียนนิ่งอีกทีจากนั้นก็โบกมือเรียกคนข้างหลังพวกเจ้าไปดูบนเรือนั่นสักหน่อยว่ายังมีใครอีกบ้างแล้วมีน้ำจืดกับอาหารเท่าไหร่จบบทที่682แล่นเรือสำเภาของเป่ยลี่ขอรับบ่าวตระกูลหัวขานรับเกาะราวกั้นเอาไว้รอให้เรือแล่นมาใกล้อีกหน่อยก็จะกระโดดลงไป ทู่เอ้อการกระทำเช่นนี้ไม่เหมาะสมนักเจียงเฉินอี้ยืนขวางคนที่อยู่บนราวกั้น2-3 คน ไม่เหมาะสมอย่างไรการขึ้นเรือไปเอาน้ำจืดกับอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของมันต่างกับโจรสลัดตรงไหน หัวทู่หัวเราะเย็นชาคุณหนูเจียงรองช่างถือความถูกต้องเหลือเกินคนตระกูลเจียงมีให้แตะต้องไม่ได้แต่คนแปลกหน้าก็ให้แตะต้องไม่ได้เช่นกัน หรือท่านอยากให้คนทั้งเรือต้องตายเพื่อความถูกต้องที่จับต้องไม่ได้หรือ ใช่แล้วถ้าตระกูลเจียงมีน้ำใจนักก็อย่าดื่มน้ำจืดสักอึก พูดอะไรก็ได้ทำเป็นมีมารยาทพวกตระกูลหัวเจ้าข่มเหงรังแกคนเกินไปแล้วพี่รองอย่าเสียเวลาคุยกับพวกเขาเลยเจียงเยี่ยเดินมายืนข้างเจียงเฉินอี้ เฮาลี่หรานก็ไม่ยอมแพ้เจียงเยี่ยอยากจะต่อสู้หรือไหนๆเชิญเลย คนตระกูลหัวที่อยู่ด้านบนชักดาบออกมาเผชิญหน้าทันที เห็นดังนั้นคนตระกูลเจียงก็ชักดาบยาวออกเช่นกันพร้อมจะต่อสู้ ท่านลุงรองคุณชายเจียงพวกเราอยู่เรือลำเดียวกันจะแก้ปัญหาแบบดีๆไม่ได้หรือเก็บอาวุธกันเถอะหัวเฟิ่งพุ่งเข้าไปยืนกลางระหว่างสองคนรู้สึกลำบากใจไปหมด คุณชายหัวดูเหมือนก่อนหน้านี้เจียงข้าคงเข้าใจตระกูลหัวของท่านผิดไปวันนี้ถึงได้เห็นชัดเจนแล้วคำพูดของเจียงเฉินอี้ฟังดูเหินห่าง หัวเฟิ่งชะงักไปนิดหนึ่งคุณชายเจียงข้ารู้ว่าคุณชายเจียงกำลังคิดอะไรอยู่แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาทะเลาะกันภายใน เขาพูดจบแล้วเห็นว่าเจียงเฉินอี้ไม่เห็นด้วยจึงหันไปมองหัวทู่อีกทีท่านลุงรองตอนนี้กำลังจะขึ้นฝั่งได้แล้วทำไมต้องทำให้เรื่องบานปลายด้วยล่ะหัวทู่ก้มหน้าลงถ้าหากไม่มีทางขึ้นฝั่งไปตลอดข้าคนตระกูลเจียงไปก็ไม่มีใครรู้แต่ตอนนี้ใกล้จะถึงฝั่งแล้วก็ไม่ควรปล่อยให้เรื่องนี้บานปลายเงยหน้าขึ้นกวาดตามองลูกน้องตระกูลหัวพวกเจ้าเก็บอาวุธซะ ขอรับท่านเก็บเดี๋ยวนี้ลูกน้องตระกูลหัวเก็บอาวุธกันทันทีหัวเฟิ่งเห็นดังนั้นก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกคุณน้องรองเจียงในเมื่อคุณไม่ให้ไปยุ่งกับสาวน้อยคนนั้นงั้นคุณก็ต้องรับผิดชอบเอาน้ำจืดจากเรือนางมาให้ได้แต่ถ้าเอามาไม่ได้ก็อย่าว่าข้าหัวทู่ใจดำนะ คนตระกูลหัวต่างรอดูเรื่องสนุกสาวน้อยบนเรือคงเป็นคนใบ้แล้วเขาจะทำให้นางเปิดปากพูดได้อย่างไร เรือลำใหญ่จอดห่างจากเรือเล็กของเย่เชียนนิ่ง5 เมตรทุกคนพากันก้มตัวมองจากราวกั้นเหมือนว่าตั้งแต่แรกจะไม่เห็นร่องรอยของใครอีกบนเรือเลย สายตาของเจียงเฉินอี้ก็มองไปที่ตัวเย่เชียนนิ่งเช่นกัน ไม่ทราบว่าจะขอให้คนถือท้ายเรือของคุณออกมาได้หรือไม่นะ เย่เชียนนิ่งพิงราวกั้นชานเรืออยู่ นางพบว่าเรือลำนี้มีตราประทับของเป่ยลี่ แต่ตามเส้นทางการเดินเรือดูไม่น่าจะแล่นมาจากเขตทะเลของเป่ยลี่ได้ ฮ่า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 คนตระกูลหัวหัวเราะกันเกลียว หัวทู่ก็หัวเราะออกมาด้วยคุณชายเจียงได้คำตอบหรือยัง คนใบ้จะเปิดปากพูดได้ก็แปลกแล้ว ห่าวลี่หรานกล่าวเสียดสี เจียงเยี่ยมองนางอย่างดูแคลนแล้วพูดต่อพี่รองข้าจะลงไป พวกเจ้าเป็นชาวเป่ยลี่หรือ ยังไม่ทันที่เจียงเยี่ยจะพูดจบ ก็ได้ยินเสียงเย็นชาดังมาข้างหู เสียงนั้นแม้จะเย็นชาเฉยเมยแต่กลับฟังดูไพเราะยิ่งนักทำให้ทุกคนชะงักไปครู่หนึ่งแล้วพากันหันไปมองข้างล่างพร้อมกัน ที่แท้ไม่ใช่คนใบ้นี่นา เจียงเฉินอี้ก็ชะงักไปเล็กน้อยรีบเอ่ยเมื่อนึกขึ้นได้ไม่ใช่ครับ พวกเราเป็นชาวหนานหยวน บนเรือมีตราประทับของเป่ยลี่แล้วใครเป็นชาวเป่ยลี่กันแน่เย่เชียนนิ่งถาม พวกเราเป็นชาวหนานหยวนทั้งหมดส่วนเรือลำนี้ เป็นเรือของตระกูลหั่วพวกเราเห่าลี่หรานมองลงมาเป็นอะไรหรือ ชาวหนานหยวนแต่แล่นเรือสำเภาของเป่ยลี่ช่างแปลกประหลาดอยู่บ้าง หนานหยวนกับเป่ยลี่ค้าขายติดต่อกัน การแล่นเรือสำเภาของเป่ยลี่จะแปลก ตรงไหนกันยายบ้านนอกเอ้ยเห่าลี่หรานเหยียดหยามด้วยคำพูด จบบทที่ 683 ทะเลทอดยาวต่างคนต่างแล่น หนานหยวนกับเป่ยลี่ค้าขายกัน เย่เชียนนิ่งขยับตาเล็กน้อยสมัยก่อนตอนที่นางจากมาความร่วมมือระหว่างกู้โชกับหนานหยวนยังคงอยู่ในช่วงตึงเครียด ถึงแม้ว่าเป่ยลี่จะแทรกแซงเข้ามาทำให้ข้อตกลงระหว่างกู้โชกับหนานหยวนชะลอตัวลง แต่เป่ยลี่ในตอนนั้นไม่น่าจะมีความสามารถทำการค้ากับหนานหยวนได้หรอก ด้วยความสามารถของกู้โชก็น่าจะร่วมมือกับหนานหยวนได้สำเร็จ 8-9 ส่วนในเมื่อหนานหยวนทำข้อตกลงกับกู้โชแล้วทำไมถึงยังมีการค้าขายยกบอเป่ยลี่อยู่อีกล่ะ ตระกูลหั่ว สาวน้อยในเมื่อไม่ได้เป็นใบ้พอเราถามเมื่อกี้ทำไมถึงไม่ตอบล่ะ หัวทู่ตะโกนถาม เย่เชียนนิ่งเงยตาขึ้นมองเล็กน้อย ลักษณะหน้าตาไม่ถูกโฉลก ลักษณะหน้าตาไม่ถูกโฉลกอะไรหัวทู่ว่า หน้าตาอัปลักษณ์ปัดเจียงเยี่ยหัวเราะออกมาแอบมองไปที่ทู่เอ๋อก็นั่นสิหน้าตาอัปลักษณ์จริงๆ หัวทู่โกรธจัดยายตัวแสบอื้อ หัวทู่ยังพูดไม่จบประโยคปากก็ถูกปิดผนึกเหมือนโดนมนต์อาคม ส่งเสียงงออุ้งงออุ้งพูดอะไรไม่ออก ท่านลุงรองลุงเป็นอะไรไปเห่าลี่หรานพบว่ามีอะไรผิดปกติรีบเข้าไปดู หัวเฟิ่งก็รีบเข้าไปดูเช่นกัน อื้ออู้หัวทู่กุมปากเอาไว้ เจียงเฉินอี้และเจียงเยี่ยก็พากันหันไปมอง ท่านลุงรองหมอไปเรียกหมอมาให้หมอมาดูอาการลุง หัวทู่อุดปากตัวเองไว้แต่แล้วก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นได้ หันไปมองเย่เชียนนิ่งยกนิ้วขึ้นชี้ไปที่ตัวนาง เฮาลี่หรานมองลงไปด้านล่างพลันเข้าใจได้เป็นเจ้าทำงั้นหรือเจ้าทำอะไรลุงข้า ลักษณะหน้าตาไม่ดีมองแล้วรู้สึกขยะแขยงพอเปิดปากพูดยิ่งหน้าขยะแขยงเข้าไปใหญ่เย่เชียนนิ่งพูดอย่างเฉยเมย เจียงเฉินอี้และเจียงเยี่ยมองหน้ากัน ต่างเห็นความประหลาดใจในสายตาของอีกฝ่ายสาวน้อยที่ดูอายุ 15-16 ขนาดนี้ ดันมีฝีมือเช่นนี้เชียวหรือ เจ้ากล้าดียังอื้อเห่าลี่หรานเพิ่งจะด่าคนอยู่ปากก็ถูกผนึกไว้ทันทีลูกคนอยู่ข้างล่างด้วยสายตาโกรธจัด ท้องทะเลกว้างใหญ่ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายอย่ามาหาเรื่องกับข้าจะดีกว่ายังไงการมีชีวิตอยู่ก็สำคัญที่สุดเสียงเย็นชาของเย่เชียนนิ่งดังแผ่วเบา ลิงน้อยลากเก้าอี้โยกตัวหนึ่งออกมาจากห้องเรือ วางไว้ด้านหลังเย่เชียนนิ่ง เย่เชียนนิ่งนั่งลงยกมือขึ้นลูบหัวตุ้นตุ้นเจ้าตัวน้อยยังพอมีประโยชน์อยู่บ้าง ทุกคนเห็นร่างสีขาวบนชั้นดาดฟ้าแล้วรู้สึกประหลาดใจ มันเป็นอะไรกันขนปุยสีขาวแถมยังเดินสองขาได้ด้วย ตุ้นตุ้นไปได้แล้ว พอเสียงของเย่เชียนนิ่งดังขึ้น เรือก็ค่อยๆแล่นออกไปทีละน้อย เดี๋ยวก่อน เจียงเฉินอี้เห็นดังนั้นก็รีบร้องเรียก ยังมีอะไรอีกหรือ คุณหนูพวกเราหลงทางอยู่กลางทะเลน้ำจืดก็เหลือน้อยเต็มทีช่วยชี้ทางให้พวกเราด้วยเถอะเจียงเฉินอี้ถึงแม้จะไม่ชอบวิธีการของตระกูลหั่ว แต่ตอนนี้อยู่บนเรือลำเดียวกัน แล่นย้อนกลับไปถ้าไม่หลงทางอีกภายในเดือนเดียวน่าจะถึงชายฝั่ง เจียงเฉินอี้ชะงักไปสีหน้าเปลี่ยนเป็นไม่สู้ดีนักเดือนเดียว ไม่น่าเป็นไปได้ สาวน้อยเจ้าพูดผิดหรือเปล่าหัวเฟิ่งก็ตกใจมาก หัวทู่ที่ถูกอุดปากจนพูดไม่ได้ สีหน้าเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยลืมดิ้นรนไปชั่วขณะเดือนเดียว แถมยังเป็นในกรณีที่ไม่หลงทางอีกด้วย เรือของพวกเขาแล่นมาถึงที่ไหนกันแน่เฮาลี่หรานมองนางอย่างเคียดแค้น ต้องหลอกให้ตกใจแน่ๆ พวกบ้านนอกมองพวกนางสวมใส่หรูหราแล้วทนไม่ได้ นางต้องการเห็นคนทั้งลำตายไปต่อหน้าต่อตาแน่ๆ คุณหนูเดินทางมาจากทางนั้นหรือหัวเฟิ่งไม่ค่อยเชื่อคำพูดของเย่เชียนนิ่งเท่าไหร่ เย่เชียนนิ่งหันหลังกลับไปมองว่าข้ามาจากทางไหนนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับพวกท่านหรอกถ้าเชื่อข้าก็หันหัวเรือกลับไปแต่ถ้าไม่เชื่อพวกท่านก็แล่นตรงไปเถอะ สำหรับคนที่ไม่เป็นมิตรกับนางนางก็ไม่มีหน้าที่ต้องไปเอาใจเขาหรอก จบบทที่ 684 หนึ่งคนขับเรือเล็กมาได้อย่างไร ใบหน้าของหัวเฟิ่งผ่านความอึดอัดใจไปนิดหนึ่ง คุณหนูพวกเราเชื่อเจ้าเจียงเฉินอี้ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเชื่อสาวน้อยตรงหน้า เจียงเยี่ยได้ยินดังนั้นก็หันหลังไปตะโกนทันที สั่งคนให้เปลี่ยนทิศแล่นย้อนกลับไป ฮาวลี่หรานได้ฟังก็ใช้มือทั้งสองจับหัวเฟิ่งไว้ หัวส่ายไปมาเหมือนกับค้องชักพลางส่งเสียง อื้ออู้อู้ออกมา คุณชายเจียงคุณหนูเจียงอย่าด่วนได้เรื่องนี้ยังต้องปรึกษากันก่อน หัวเฟิ่งไม่กล้าเชื่อง่ายๆ คุณชายหัวถ้าแล่นต่อไปในทะเลกว้างใหญ่แบบหลับตาปิดหูแบบนี้ สุดท้ายพวกเราก็ต้องตายกันหมด ถ้าเชื่อนางบางทีพวกเราอาจจะออกไปได้ก็ได้นะ เจียงเฉินอี้ในใจยอมเชื่อสาวน้อยคนนี้มากกว่าเชื่อทู่เอ๋อ หัวทู่พูดไม่ได้แต่แค่สายตาเดียวบ่าวที่ติดตามเขามาก็เข้าใจรีบไปขวางคนตระกูลเจียงทันที เรือลำนี้เป็นของตระกูลหั่วพวกข้า ใครกล้าไปยุ่งก็ไม่รู้ด้วยบ่าวมาหลิวพาคนชักดาบออกมา ถ้าไม่ใช่เพราะตระกูลหั่วพวกเราก็ไม่หลงทางหรอก ถ้าตระกูลหุ้ยอยากตายก็อย่าลากเรือเต็มลำไปด้วยเจียงเยี่ยตำหนิอย่างโกรธจัด อื้อเป็นของพวกเราตระกูลหั่วพวกเราอยากจะลี่หรานงึมงำอยู่สองสามเสียงจู่ๆก็พบว่าตัวเองพูดได้แล้วหันไปมองหัวทู่ท่านลุงรอง หัวทู่ชะงักไปนิดอ้าปากออกส่งเสียงออกมาได้ตัวเองก็พูดได้แล้ว เรือเป็นของพวกเราตระกูลหั่วพวกเราตระกูลหั่วเท่านั้นที่มีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะแล่นไปทางไหนถ้าตระกูลเจียงไม่พอใจก็กระโดดทะเลว่ายน้ำกลับไปเองก็แล้วกันพอหัวทู่ได้เสียงคืนมา ก็รีบเดินไปหน้าข่มคนตระกูลเจียงที่คิดจะก่อกบฏทันที ทู่เอ๋อถึงแม้เรือลำนี้จะเป็นของตระกูลหั่วแต่การออกทะเลครั้งนี้สองตระกูลเป็นความร่วมมือกันตระกูลเจียงข้าจึงมีอำนาจบังคับบัญชาครึ่งหนึ่ง ตอนแรกก็เพราะทู่เอ๋อไม่ยอมฟังคำแนะนำเรือถึงได้หลงทางในเมื่อตระกูลหั่วไม่มีความสามารถก็ให้ตระกูลเจียงข้ามาบังคับบัญชาแทนเจียงเฉินอี้พูดจบก็หันหลังให้ทู่เอ๋อสั่งการบอกคนถือท้ายเรือให้เปลี่ยนเส้นทาง ใครกล้าข้าอยากรู้ว่าใครกล้าไปยุ่งหัวทู่ชักดาบใหญ่ออกมาสีหน้าดุดันน่ากลัวหัวทู่โดยพื้นฐานแล้วก็หน้าตาอัปลักษณ์บนใบหน้ายังมีแผลเป็นสองสามรอยพอทำสีหน้าดุดันแล้วก็ยิ่งน่ากลัว หากทู่เอ๋อต้องการลงมือตระกูลเจียงข้าก็ไม่ใช่พวกกินแต่ผักหญ้าเจียงเฉินอี้ไม่กลัวแม้แต่น้อย ท่านลุงรองคุณชายเจียงพวกท่านอย่าทะเลาะกันเลยสาวน้อยคนนั้นไปแล้วหัวเฟิ่งยืนขวางกลางระหว่างสองคน หัวทู่กับเจียงเฉินอี้ต่างก็ชะงักงันหันหลังกลับไปมองที่ผิวน้ำเรือนั้นแล่นห่างออกไปมากแล้ว คนเข้ามาเปลี่ยนเส้นทางไล่ตามบนเรือนั้นต้องมีอาหารและน้ำจืดแน่ๆหัวทู่สั่งการหลังลอยคอยอยู่กลางทะเลมา1 เดือนเพิ่งจะได้เห็นคนก็ปล่อยให้หนีไปไม่ได้แน่ เมื่อหัวทู่สั่งการแล้วเรือใหญ่ก็ค่อยๆเปลี่ยนเส้นทางคุณชายเจียงอย่าถือสาลุงข้านะเขาใจร้อนไปหน่อยไม่ค่อยดีหัวเฟิ่งเดินเข้าไปตบไหล่เขาคุณชายเจียงไม่รู้สึกสงสัยในตัวหญิงสาวคนนั้นบ้างหรือ นางขับเรือผ่านมาจะมีอะไรให้สงสัยคุณชายหัวหากทู่เอ๋อมีนิสัยเหมือนพวกโจรสลัดเจียงข้าคงนั่งมองอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกคนตระกูลเจียงไม่อาจทำตัวให้เสียชื่อเสียงเช่นนี้ได้ คุณชายเจียงอย่ากังวลไปข้าจะตักเตือนลุงให้ดีเองจะไม่ปล่อยให้เขาทำเรื่องวุ่นวายแน่ตระกูลหัวก็เป็นตระกูลที่มีหน้ามีตาเช่นกันถ้าข่าวการปล้นชิงน้ำจืดและอาหารแพร่ออกไป ตระกูลหัวเราก็เสียหน้าเหมือนกันหัวเฟิ่งชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อดูเหมือนบนเรือของสาวน้อยคนนั้นจะมีเพียงตัวนางคนเดียวกับสิ่งมีชีวิตสีขาวปุกปุยอีกหนึ่งอย่างลมคลื่นกลางทะเลแรงขนาดนั้น นางคนเดียวขับเรือเล็กๆลำนั้นมาได้อย่างไรกัน คนที่อาศัยอยู่ริมทะเลมานานจะขับเรือเป็นก็ไม่แปลกอะไรเจียงเฉินอี้ในใจก็ค่อนข้างสงสัยอยู่บ้างแต่การเดินทางครั้งนี้ทำให้เขามองหัวเฟิ่งออกถึงแม้ตัวคนจะไม่เลวนักแต่ก็ไม่ควรคบหาลึกซึ้งเกินไป ดังนั้นบางคำพูดเขาก็ไม่อยากจะพูดกับอีกฝ่ายมากนัก จบบทที่685ก็เห็นอยู่ชัดๆว่าไม่ยอมให้พวกเรา ที่นางแล่นเรือได้ก็เป็นฝีมือของนางพอมาถึงปากของคุณหนุ่มหัวก็กลายเป็นน่าสงสัยได้อย่างไรเจียงเยี่ยหัวเราะเย็นชาคุณหนูเจียงข้าไม่ได้มีเจตนาอื่นใดแค่ไม่ควรไร้ระแวดระวังต่อผู้อื่นเท่านั้น พวกเรายังต้องไม่ประมาทอีกสักหน่อย ฮาวลี่หรานจ้องมองเรือลำนั้นกล้าพูดจาไม่รู้จักกาลเทศะกับนางรอให้ถึงเวลาตอนนั้นจะเอาให้หนักแน่ ได้ยินคนด้านข้างทะเลาะกันอยู่นางหันหลังกลับไปต่อว่าไม่น่าสงสัยได้อย่างไรเรือของนางมาจากทางโน้นแต่กลับบอกว่าชายฝั่งอยู่ด้านหลังใครจะไปรู้ว่านางต้องการให้พวกเราตายหรือเปล่า เป็นใครกันรู้จักเจ้าด้วยหรือแล้วก็นะพอนางไปแล้วพวกเจ้ากลับคิดว่านางต้องการทำร้ายพวกเจ้าลุงเจ้ายังตามให้คนไล่ล่านางไปทำไมอีกหรือพวกเจ้าอยากโดนทำร้ายเต็มทีแล้วเจียงเยี่ยถูกทำเอาหัวเราะออกมายังจะเอาผิดมาเป็นถูกอีกเห็นชัดอยู่แล้วว่าใครจะทำร้ายใครกันปากคมเชียวนะถ้ามีฝีมือก็อย่าดื่มน้ำและกินของที่ลุงข้าหามาเลยเฮาลี่หรานะโฮมอขึ้นอย่างเขียดแค้นหันหลังกลับไปมองเรือของเย่เชียนนิ่ง ของที่ปล้นมาพวกข้าไม่ดื่มหรอกเจียงเย่หรี่ตาขุ่นเคืองมองตามเรือที่ค่อยๆห่างออกไปเช่นกัน เรือเล็กที่แล่นตามทิศลมวิ่งได้เร็วกว่าเรือใหญ่ เรือใหญ่ที่แล่นตามหลังก็เหมือนจะไล่ไม่ทันไม่ว่าจะพยายามอย่างไร หัวทู่เริ่มร้อนรนแล้วเพิ่มความเร็วเรือแค่เรือเล็กๆก็ตามไม่ทันอีกหรือ ท่านลุงรองลุงมาคุยกับหลานทางนี้หน่อยหัวเฟิ่งลากแขนหัวทู่ มีอะไร หัวเฟิ่งพาเขามาอีกฟากท่านลุงรองถ้าตามทันแล้วอย่าได้โง่เขลาทำอะไรลงไปเชียวนะ ถ้านางยอมนำทางแบบว่าง่ายแบ่งน้ำจืดกับอาหารให้พวกเราข้าก็จะไม่ยากเย็นกับนางแต่ถ้าไม่ยอมก็ให้นางไปเป็นอาหารปลาแทน ผู้หญิงนั่นดูเหมือนจะเป็นนักยุทธนะลุงลืมไปแล้วหรือว่าเมื่อครู่นี้ที่นางจู่ๆก็ผนึกปากของลุงกับลี่หรานได้โดยไม่มีใครรู้เห็นเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอีกฝ่ายลงมืออย่างไร หัวทู่ลูบปากตัวเองอย่างลืมตัวก็จริงอยู่มีอะไรแปลกๆนิดหน่อยก่อนจะรู้ว่านางมีฝีมือลึกซึ้งแค่ไหนควรเอาใจดีกับนางไว้ก่อนดีกว่าหัวทู่หัวเราะเย็นชาเจ้าโดนแม่นั่นตระกูลเจียงล้างสมองหรือไง แน่นอนว่าไม่ใช่หลานแค่คิดว่าหญิงคนนั้นไม่ใช่ชาวประมงธรรมดานางจำได้ว่าเรือสำเภาเป็นของเป่ยลี่พวกเรายังเพิ่งจะตรวจสอบว่านางเป็นใครให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยวางแผนกัน พอได้ยินดังนั้นหัวทู่ก็คลับคล้ายคลับคลาอะไรบางอย่างพยักหน้าเบาๆดีลุงจะไว้หน้าเจ้าใช้วาจาก่อนค่อยใช้อาวุธ ทิศทางลมบนทะเลเปลี่ยนแปลงเร็วมากภายในครึ่งชั่วยามทิศทางลมก็เปลี่ยนแล้วเมื่อครู่ยังแล่นตามลมพริบตาเดียวก็กลายเป็นลมต้านทางการแล่นเรือลมต้านทางโดยไม่มีเรือด้าเปาคอยพิทักษ์ทำให้เรือของเย่เชียนนิ่งเริ่มแล่นช้าลงเรื่อยๆเรือใหญ่ของตระกูลหัวไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยในชั่วพริบตาก็ไล่ทันเรือของเย่เชียนนิ่งแล้ว จี๊ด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 ลิงน้อยโชว์เขี้ยวใส่เรือลำใหญ่หยุดเรือเรือใหญ่บังคับให้เรือเล็กจอดเทียบเรือ เย่เชียนนิ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกท่าทางขี้เกียจขี้คร้านทุกท่านยังมีธุระอะไรอีกหรือ คุณหนูครู่ก่อนพวกเราหุนหันพลันแล่นไปหน่อยขอโทษที่รบกวนคุณหนูที่จริงพวกเราแล่นเรืออยู่กลางทะเลมาเป็นเวลานานเหลือเกินจึงรีบร้อนอยู่บ้างหัวเฟื่องยืนอยู่บนชั้นดาดฟ้าสีหน้าเต็มไปด้วยความเสียใจ แล่นไปตามทิศทางนี้จะขึ้นฝั่งได้สำหรับคนที่มีมารยาทเย่เชียนนิ่งก็ให้ความสนใจดี ครับเพียงแต่ว่าบนเรือของพวกเราน้ำจืดเหลืออยู่น้อยเหลือเกิน ไม่ทราบว่าคุณหนูจะกรุณาแบ่งให้พวกเราได้บ้างไหม ไม่โชคดีนักบนเรือของข้าก็ไม่ได้มีน้ำจืดสำรองเก็บเอาไว้ ไม่มีน้ำจืดเก็บไว้งั้นหรือหลอกใครบนทะเลไม่มีน้ำจืดแต่นางยังจะสบายแบบนี้ได้หรือ สีหน้าของหัวเฟิ่งเกรงค้างเฮาลี่หรานชี้นิ้วด่าด้วยความโกรธจะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีน้ำจืดเห็นอยู่ชัดๆว่าเจ้าแค่ไม่อยากให้พวกเรา ถือว่าพูดถูกไปครึ่งหนึ่งเย่เชียนนิ่งก็ไม่อยากให้จริงๆเจ้าท่านลุงรองบนเรือของนางมีน้ำจืดชัดๆเลยเฮาลี่หรานไปฟ้องหัวทู่ หัวทู่สีหน้าเคร่งขรึมมีหรือไม่ขึ้นไปค้นเรือก็รู้แล้วค้นงั้นหรือจะค้นเรือของข้างั้นหรือเย่เชียนนิ่งหัวเราะเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน จบบทที่686ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ในสี่อาณาจักรเป็นอย่างไรเจ้าท่านปู่ข้าบอกว่าออกทะเลเท่าที่จะทำได้ก็อย่าฆ่าสัตว์หากว่าพวกเจ้าอยากตายข้าก็ไม่รังเกียจที่จะเป็นคนดีส่งพวกเจ้าไปสักหน่อยคนประเภทนี้เย่เชียนนิ่งเกลียดที่สุดในชีวิตเลยได้สิวันนี้ข้าท่านลุงรองอย่าได้หุนหันพลันแล่นลุงลืมแล้วหรือว่าเคยสัญญาอะไรกับข้าไว้หัวเฟื่องขวางเขาไว้ เฟิงเอ๋อท่านลุงรองนิ้วมือของหัวเฟิงที่กำแขนลุงเขาไว้เพิ่มแรงขึ้นน้ำเสียงก็หนักแน่นขึ้นสองสามส่วน หัวทู่ฮึ่มในลำคอไม่พูดอะไรอีกพี่ชายท่านกลัวนางทำอะไรเห่าลี่หรานพูดอย่างไม่พอใจ หัวเฟิงมองไปที่เย่เชียนนิ่งต่อหน้าคนมากมายแบบนี้นางก็ไม่มีทีท่าสับสนแต่อย่างใด ถ้าลงมือไปโดยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุหากว่านางเป็นยอดฝีมือแล้วก็พวกเขาคงต้องตายเอาดาบหน้าในทะเลแน่ๆไม่ทราบว่าคุณหนูจะไปที่ไหนไปที่ชายฝั่งในเมื่อคุณหนูก็จะขึ้นฝั่งพวกเราจะไปตามหลังได้ไหม เย่เชียนนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งพาพวกเจ้าไปสัก2-3 วันก็ได้ หัวเฟิ่งดีใจยิ่งขอบคุณคุณหนูมากๆพี่ชายถ้าตามนางไปหากนางเกิดคิดร้ายขึ้นมาจะทำอย่างไรเห่าลี่หรานไม่เห็นด้วยหัวเฟิ่งจ้องนางส่งสัญญาณให้ปิดปากเสียตอนนี้ก็ไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆปัดเฮ่อเฮ่อเย่เชียนนิ่งอดหัวเราะออกมาไม่ได้เห่าลี่หรานขมวดคิ้วขู่ตะคอกเจ้าหัวเราะอะไรถ้าพูดกันถึงความชั่วร้ายข้าว่าบนเรือนี่มีอยู่แค่คุณหนูกับชายชราคนนั้นเท่านั้นแหละที่ชั่วร้ายที่สุดแล้วยังจะมายุ่งกับความคิดชั่วร้ายของคนอื่นอีกเจ้าว่ามันน่าหัวเราะไหมล่ะคนยิ่งชั่วร้าย ความคิดก็ยิ่งไม่ค่อยดีพูดได้ถูกต้องมากเจียงเยี่ยมองไปที่เย่เชียนนิ่งพูดยกย่องชื่นชมไม่นึกเลยนะว่าคุณหนูยังดูหน้าตาคนเป็นด้วย ลักษณะหน้าตาเจ้ากรรมแบบนี้ใจคอก็ชั่วร้ายไปด้วยไม่ต้องดูก็รู้แล้วแนะนำคุณหนูไว้เลยนะเลือกเพื่อนให้ดีๆน้ำเสียงของเย่เชียนนิ่งเกียจคร้านพร้อมกับเย็นชาอยู่บ้าง เฮาลี่หรานโกรธจนกัดฟันขอบคุณคุณหนูที่เตือนคุณหนูในเมื่อพวกเรามาด้วยกันเราจะไปเล่นด้วยได้ไหมเจียงเย่สนใจในตัวเย่เชียนนิ่งมากได้เย่เชียนนิ่งโพยักหน้าเธอเองก็มีเรื่องอยากจะถามพอดี ออกเรือมาตั้งนานเกาะแห่งนี้ก็แยกจากโลกภายนอกก็ไม่รู้ว่าสี่อาณาจักรพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้วเจียงเย่ดีใจยกเท้าเหยียบบนราวกั้นชั้นดาดฟ้ากระโดดลงไปทันที ตัวเบาดั่งนางแอ่นลงมายืนบนดาดฟ้าเรือของเย่เชียนนิ่งอย่างมั่นคง เรือของเย่เชียนนิ่งก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพร้อมกันพอหัวเฟิ่งเห็นเรือเล็กข้างล่างเคลื่อนที่ก็เป็นห่วงขึ้นมาคุณหนูเจียงคุณชายหัวไม่ต้องกังวลข้ามองแล้วคุณหนูคนนั้นไม่น่าจะเป็นคนไม่ดีเรือของเราตามไปก็พอเจียงเฉินอี้พูดคุณชายเจียงเชื่อใจคุณหนูนั่นเกินไปแล้วก่อนหน้านี้เจียงข้าก็ไว้ใจตระกูลหัวของท่านมาตลอดเสียงของเจียงเฉินอี้เบามากแต่เน้นหนักเป็นพิเศษที่คำว่าตระกูลหัว หัวเฟิ่งชะงักไปฟังออกถึงคำประชดของอีกฝ่ายสีหน้าเก้อเขินไปบ้างในใจคิดว่าพอขึ้นฝั่งแล้วความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลเจียงกับตระกูลหั่วคงไม่เหมือนเดิมแล้วแน่ เจียงเยี่ยก้าวลงมาบนดาดฟ้าลิงน้อยก็เดินเข้ามาชิดเดินวนไปมารอบตัวนางจมูกไม่หยุดสูดดมนี่มันอะไรกันน่ารักจังนางยกมือจะไปลูบ ลิงน้อยแยกเขี้ยวออกในทันใดเจียงเยี่ยตกใจจนรีบชักมือกลับอย่างรวดเร็วตุ้นตุ้นเย่เชียนนิ่งเรียกออกมาตุ้นตุ้นหุบเขี้ยวลงทันทีหันหลังกลับไปยืนข้างหลังนางท่าทางน่าสงสาร ต้องขอโทษคุณหนูด้วยมันไม่ค่อยชอบคนแปลกหน้าเท่าไหร่ เจียงเย่รีบโบกมือไม่เป็นไรไรข้าก็ตกใจเองแหละ เย่เชียนนิ่งมองไปที่เจียงเย่ชุดผ้าคล่องตัวแต่งกายเรียบร้อยข้ารวบหางม้ามงกุฎทองประดับหยกใบหน้าสวยหมดจดหางคิ้วแฝงไปด้วยความเฉลียวฉลาดเพียงแต่ใบหน้าที่สวยนั้นดูซีดขาวไปบ้าง มุมปากก็แตกเป็นขุยเล็กน้อยนี่เป็นผลจากการขาดน้ำมาเป็นเวลานานนั่นเอง จบบทที่687ลูกปัดใสเจ็ดสีพวกเธออยู่ในทะเลมานานเท่าไหร่แล้วเรือใหญ่ขนาดนั้นของพวกเธอแล่นออกทะเลของใช้และเสบียงต่างๆน่าจะเพียงพออย่างแน่นอนแต่กลับตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีน้ำจืดได้อย่างไร เจียงเย่คิดคำนวณอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจนักน่าจะประมาณ4 เดือนแล้วล่ะข้าเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามนานเกินไปแล้วจนข้าจำช่วงเวลาไม่ได้แล้ว4 เดือนเย่เชียนนิ่งค่อนข้างประหลาดใจพวกเราเจอพายุแรงหลังจากนั้นก็หลงทางพวกเราพยายามแล่นไปทิศทางหนึ่งแต่กลับเจอพายุและหมอกอีกหลายครั้งเรือของพวกเราเลยสูญเสียทิศทางอย่างสิ้นเชิง ล่องลอยไปมาโดยไร้จุดหมายบนเรือเริ่มมีคนป่วย และเสียชีวิตไป10 กว่าคนแล้วน้ำเสียงของเจียงเย่ค่อยๆเบาลงมีแววตาเคลื่อนไหวเล็กน้อย เย่เชียนนิ่งไม่คิดว่าพวกเธอจะต้องลอยคว้างอยู่กลางทะเลนานมากขนาดนี้แล่นเรือเข้าไปในน่านน้ำที่ไม่มีผู้คนฟ้าฝนมืดครึ้มตลอดทั้งปีไม่ค่อยได้เห็นแสงแดดสักเท่าไหร่ ยิ่งไปกว่านั้นสภาพบนทะเลนั้นเปลี่ยนแปลงไปมาอย่างคาดเดาไม่ได้บางครั้งอาจก่อตัวเป็นน้ำวนขนาดใหญ่ เนื่องจากวงน้ำวนกว้างใหญ่เกินไปคนที่อยู่ตามขอบนอกจึงไม่รู้สึกเลยว่าเรือกำลังเคลื่อนไปตามน้ำวนเวียนอยู่ เจียงเย่เงียบไปสักพักหลังจากที่เรือสูญเสียทิศทางแล้วทุกวันเธอต้องทนทุกข์ทรมานกับการผ่านไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพบว่าเสบียงไม่พอคนบนเรือน่าจะตึงเครียดอยู่กับการต่อสู้ตลอดเวลา ตามข้ามานี่เย่เชียนนิ่งลุกขึ้นจากเก้าอี้โยกเจียงเย่เงยหน้าขึ้นมองก็เห็นเย่เชียนนิ่งกำลังเดินไปทางห้องเก็บของในเรือจึงรีบก้าวเท้าตามไป เย่เชียนนิ่งเดินเข้าไปในห้องเก็บของในห้องมีถังเล็กๆวางอยู่เป็นถังน้ำจืดที่คนแก่เตรียมไว้เมื่อออกทะเลแต่เธอไม่เคยแตะต้องเลย นี่คือน้ำจืดเดี๋ยวเธอให้คนขนขึ้นไปก็แล้วกัน เจียงเย่มองถังหนึ่งใบอึ้งไปเมื่อครู่เย่เชียนนิ่งไม่ได้บอกหรอกหรือว่าไม่มีน้ำจืดสำรอง ก็แค่ข้าไม่อยากให้พวกนั้นส่วนหนูน้อยข้าชอบหน้าเธอเย่เชียนนิ่งเหมือนจะอ่านความสงสัยของเธอออกจึงยิ้มพูด ใบหน้าของเจียงเย่ที่ประหลาดใจอยู่แล้วพลันแดงขึ้นเล็กน้อย ข้าอายุ16แล้วนะไม่ได้เล็กแล้วดูท่าพี่ก็ไม่ได้แก่เลยเมื่อโดนคนอายุใกล้เคียงกันเรียกว่าหนูน้อยเธอก็รู้สึกเขินๆไม่ได้ ข้าไม่ได้เล็กสักหน่อยเย่เชียนนิ่งยกมือขว้างลูกแอปเปิลไปให้เธอ เจียงเย่ยื่นมือรับไว้ลูกแอปเปิลสีแดงอมชมพูพูดถึงเรื่องนี้เธอไม่ได้กินผลไม้มา2 กว่าเดือนแล้วและไม่เกรงใจอะไรกัดลงไปหนึ่งคำใหญ่ขอบคุณพี่สาวหวานจังอร่อยจังเลย จริงสิพวกเธอออกทะเลมาเพื่อตามหาอะไรกันก็คือข้าลืมไปหมดเลยเธอทานไปก่อนไม่ต้องรีบเห็นเธอพูดอึกอักเย่เชียนนิ่งจึงนึกขึ้นได้ว่าตัวเองใจร้อนไปหน่อย เจียงเยียบยักหน้ากินแอปเปิลหมดในไม่กี่คำเช็ดปากครึ่งปีก่อนมีลูกปัดแปลกๆปรากฏขึ้นตามชายฝั่งสวยงามมากโปร่งใสมีสีสันเจ็ดสีอยู่ข้างในผู้คนลือกันว่าเป็นไข่มุกนางเงือก ข่าวลือว่ามีเงือกอยู่ในทะเลลึก ขุนนางในราชสำนักหนานหยวนไม่รู้ไปได้ยินข่าวจากที่ไหน ก็เลยสั่งให้ตระกูลเจียงของพวกเรากับตระกูลหั่วออกทะเลไปสืบหาความจริง ลูกปัดใสเจ็ดสี เย่เชียนนิ่งเหมือนนึกอะไรบางอย่างออก ถ้าเธอเดาไม่ผิดน่าจะเป็นลูกปัดที่เจียระไนจากหินคริสตัลในมิติของเธอ ก่อนหน้านี้เธอใช้มันทำเป็นหินขว้างปลาไม่คิดเลยว่ามันจะลอยไปถึงชายหาดแม้จะห่างไกลแค่ไหน ถ้าหินคริสตัลสามารถลอยไปถึงกลางทะเลได้ แล้วขวดลอยที่เธอบอกให้ตุ้นตุ้นปล่อยไปเมื่อหลายปีก่อนล่ะ ในทะเลนอกจากลูกปัดยังมีของแปลกๆอื่นๆอีกไหมอย่างเช่นขวดอะไรทำนองนั้น ที่หมายถึงขวดที่ใส่กระดาษจดหมายแปลกๆเหรอ เย่เชียนนิ่งดีใจมากในใจใช่เธอรู้เรื่องนี้หรือ ไม่มีใครในสี่เมืองไม่รู้หรอกร้านเซียนไห่โหลรับซื้อขวดราคา100 ตำลึงทองคำต่อ1ขวด2 ปีก่อนแทบจะมีคนทุกคนไปตามหาขวดในทะเลกันหมดแล้ว จบบทที่ 688 เจ้าของร้านเซียนไห่โหล เซียนไห่โหลเป็นที่ไหนกันล่ะ เจียงเยี่ยอุทานด้วยความประหลาดใจที่ไม่รู้จักร้านเซียนไห่โหลด้วยเหรอ ข้าใช้ชีวิตอยู่ในทะเลเป็นประจำไม่ค่อยรู้เรื่องบนฝั่งเท่าไหร่ คนที่อยู่ในทะเลน่าจะรู้ดีกว่าซะอีก ร้านเซียนไห่โหลเป็นคนกลางหลักในการขายสัตว์น้ำของเมืองหนานหยวน มีคนออกทะเลไปตกปลากันเยอะมาก โดยเฉพาะปลาทะเลลึกกำลังเป็นที่นิยมมากในร้านเซียนไห่โหล แต่ราคาก็ แพงหูฉี่แต่ว่ารสชาติอร่อยจริงๆอร่อยมากๆจนแทบลิ้นจะหลุดโอยถ้าตอนนี้ได้กินสักคำก่อนตายก็พอใจแล้วละเจียงเยี่ยพูดจนน้ำลายแทบไหลกลืนน้ำลายหลายครั้งเลียริมฝีปากไปมา ทำหน้าที่ขายสัตว์น้ำในเมืองหนานหยวนงั้นเหรอแล้วใครเป็นเจ้าของร้านเซียนไห่โหลล่ะเย่เชียนนิ่งเริ่มคาดเดาในใจเล็กๆเจ้าของชื่อกู้เป็นเจ้าของร้านที่ใหญ่ที่สุดในวงการธุรกิจของเมืองหนานหยวนเลยละดวงตาของเจียงเยี่ยส่องประกายวาววับเมื่อพูดถึงตระกูลกู้ เย่เชียนนิ่งได้รับการยืนยันมุมปากเธอเหยียดขึ้นเล็กน้อยกู้โชก็ไปขยายการค้าสัตว์น้ำในเมืองหนานหยวนจนได้ผลสำเร็จแล้วจริงๆช่างมีความเด็ดเดี่ยวจริงๆเซียนไห่โหลชื่อไม่เลวเลย ใช่ที่เมืองหนานหยวนมีความรุ่งเรืองได้อย่างทุกวันนี้ก็เพราะคุณชายกู้ทั้งนั้นถ้าปีนั้นเขาไม่รับซื้อสัตว์น้ำจากเมืองหนานหยวนเป็นจำนวนมาก ป่านนี้ตระกูลกู้ในเมืองหนานหยวนก็คงยังยากจนอยู่นั่นแหละ แล้วราคาสัตว์น้ำในเมืองหนานหยวนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เรื่องพวกนี้ข้าไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่พี่ชายของข้ารู้ดีเดี๋ยวข้าไปตามเขามาให้พี่ถามดีไหม ก็ดีนะเย่เชียนนิ่งไม่ได้ปฏิเสธงั้นข้าไปเลยนะเจียงเย่ลุกเท้าเดินออกไปทางดาดฟ้าเรือทันทีเดี๋ยวก่อนมีอะไรเหรอน้ำพวกนี้เธอเอาไปด้วยเจียงเยี่ยมองถังน้ำจืดด้วยความลังเลพี่สาวน้ำจืดนิดเดียวนี่นะถ้าข้าเอาไปหมดพี่จะดื่มอะไรล่ะ ไม่เป็นไรมีวิธีอยู่วิธีอะไรเหรออีกสักครู่พวกเธอก็รู้เองไปได้แล้ว เจียงเยี่ยเดินเข้ามาเธอเป็นคนฝึกวิชาการต่อสู้มือทั้งสองประคองถังน้ำยกขึ้นมาอย่างง่ายดาย